ค่ะพบกับช่องหนูดี ชาแนล อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวบ้านป้าดองให้ดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไป นี่นะคะก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะ แต่นี่ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ก็คือเราจะมาล้างพัดลมเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นรูปคุณย่า รูปพี่น้องอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นคือตู้ยานะคะ นี่คือตุ๊กตาห้องรับแขกนะคะ มีโต๊ะ อันนี้คือบ้านเราเลี้ยงหมาด้วยเนาะ นี่ก็จะเป็นหน้ามุก หน้ามุกก็คือกรงขังหมา เวลามีคนมาคนออกอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่คือพัดลม นี่คือห้องนอนของคุณย่านะคะ นี่คือเตียงนอนนะคะ และนี่คือ อันนี้กางออกมาได้เนาะ อันนี้คือสมาร์ททีวีที่สามารถดู YouTube ได้นะคะ นี่ที่นั่งเล่น พัดลมนะคะ อันนี้คือมีชั้น 2 ด้วยนะคะ แต่ part หน้านะคะ เราจะมารีวิวชั้น 2 กันค่ะ อันนี้คือห้องที่มีคอม เสื้อผ้า ที่ชาร์จแบต ที่ชงนม ชงกาแฟ นี่ช้อน จาน ต้มน้ำร้อนอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ที่เปิดไฟ ปิดไฟ เปิดพัดลม นี่นะคะ โต๊ะทานข้าว นี่ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ <laughs> นี่ก็จะเป็นพวกเครื่องสำอาง หวี เจลรั่มบำรุงอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือเตียงนอนนอนเล่น อันนั้นก็คือสมาร์ททีวีเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีรีโมทนะคะ ต่อไป นี่นะคะ ก็จะเป็นถังขยะ ตู้เย็น นี่นะคะ เป็นห้องทานข้าวทั้งหมดเลย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนี่สวยเลย นี่นะคะ มีกระจกด้วย <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับน้ำอุ่น ห้องน้ำ ที่นวดผมอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันเลยค่ะ ไป นี่นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้าน อันนี้คือบ้านเช่าเนาะ นี่ อันนี้เป็นห้องครัว ห้องครัวสำหรับทำอาหารอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ย นู้นก็เป็นซิงค์ล้างจาน ที่วางจาน ที่เก็บจานอะไรประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำข้างใน นี่ประมาณนี้ อ่างล้างชามหมา นี่นะคะ นี่เป็นที่ถูบ้าน นี่เป็นที่ให้อาหารหมานะคะ สักครู่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ล้าง <laughs> ช่างมันเถอะค่ะแต่มีชาไม้อีกตัวหนึ่งมีสองตัวแล้วค่ะตอนนี้ นี่ มีต้นไม้ เนี่ยค่ะ แล้วก็มี ต้นไม้อีกเยอะเลย นี่นะคะคือกระถางต้นไม้ นี่คือหน้ามุกนะ นี่กรงขังหมา มีโต๊ะอะไรด้วย โต๊ะม้าหิน แล้วก็นี่โต๊ะทานข้าวข้างนอก อันนั้นห้องหมาเนาะ แล้วก็นี่เปล แล้วก็ ม้าหิน นี่ตรงนู้นก็มีมากมายเลย รถยนต์ ที่ตากผ้า นี่ต้นไม้ อันนี้คือห้องออฟฟิศนะคะ เจอแล้วน้องหมา นี่ค่ะม้าหิน เอ๊ะทำไมอะ ทำไมอะผม มองหน้ากล้องเหรอ น่าเอายืดยืดยืด นี่ตัวผู้นะ มองหน้ากล้อง มองหน้ากล้อง เอ๊ะ ไป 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 <laughs> อันนี้ตัวผู้นะคะ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ตัวผู้ค่ะ นี่ตัวเมียนะคะ ไป นี่คือ เอ้ย โอ้ศาลเจ้าที่เจ้าทางเนาะ นี่ อันนี้คือตะไคร้นะคะ นี่ต้นไม้เยอะเลย นี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโอ่งค่ะ ไป มีต้นไม้เยอะมาก อันนี้คือต้นมะม่วง นี่นะคะ อันนี้คือที่ฝังศพของหมาตัวที่สามของเราชื่อพี่เป๊ปซี่นะคะ อายุ 16 ค่ะ ก็เท่ากับอายุ 100 ปีแล้วนะคะ นี่นะคะ เราใช้ บุญอะไรไม่รู้ค่ะที บนในนี่นะคะ บนตัวน้อง เอ้ย บนตัวพี่เป๊ปนะคะ พี่เป๊ปซี่ บนตัวพี่เป๊ปซี่เนาะ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมตัว แล้วก็ขุดหลุมใส่นี่ นี่ไปตั้งนานแล้วนะต้นไม้ ดอกไม้ยังไม่เหี่ยวเลยอ่ะ นี่นะคะ ก็ ต่อไปเราจะพาทัวร์ไปดูน้องหมานะคะ เนี่ยเก๋ชอบขู่น้องอะตัวนี้นะคะ ตัวเมียนะคะขี้อ้อน ถึงขี้อ้อนแต่ว่าแบบหวงไง ก็เลยแบบขู่น้องเนี่ย น้องเยอะไง เห็นปะ มองหน้ากล้องเหรอฮะมองหน้ากล้องเหรอ มองหน้ากล้องเหรอ อันนี้ตัวเมียนะคะขี้อ้อน ดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ นี่นี่นี่ลิ้นชา <laughs> ขู่น้องแล้วน้องก็ชอบแบบกลัวเลยนะคะ ไม่กล้าเข้าใกล้เลย ไม่ได้กล้าเข้าใกล้น้องกินนะแต่ว่าขี้ระแวงอะขี้ระแวงคนถ้าไม่ใช่ป้าดองนะคะ ส่วนเราเนี่ยเราก็จับได้อาบน้ำได้แต่ว่าเนี่ยจับพวกตัวอะไรไม่ดีหรอกนะคะ ไม่ดี จับแค่หัวเนี่ยได้นะไปดูกันเลย น้องโคกโอ้อะไรอะอะไรทำอะไรอะกินอะไรอะวักกินอะไรมันกินไม่ได้กินไม่ได้ อะไรอะฮะไปแล้วคอกไปแล้วไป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 ครับผมไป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 ทำอะไรครับผมโหโหโอ้ตื่นเต้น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 โอ้โอ้นี่เฝ้าบ้านได้ดีมากเลยนะคะ นี่ไปไปครับเฮ้อยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆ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 ไปไหนอ้าวหอขอยังในตากที่นอนอยู่อะเนี่ยจะขึ้นได้ไหมเนี่ยตากที่นอนอยู่อ๋อเป็นไงครับผม จะทำยังไง หรือจะนอนบนหมอนเลย นอนบนหมอนเลยไหมครับ นอนบนหมอนเลยไหม น้ำจะอ๋อ <laughs> นี่ไงตัวผู้ตัวผู้ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมีถ่ายรีวิวบ้านพาทัวร์บ้านชั้นสองอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบาย